สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องเนาะ ฮอดแล้ว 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 ฮอดไสล่ะพี่น้อง นี่ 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 ฮอดไสล่ะ ฮอดไสนี่ ฮอดใคร ฮอดใคร บ้านใคร บ้านใคร พี่น้องเบิ่งเอา บ้านไผนี่ บ้านไผ นี่พี่น้อง ฮอดบ้านคุณน้อยแล้วพี่น้อง หัวขึ้นมาพี่ พี่น้อง ได้กุ้งมาพี่น้อง 5 โล 6 โล โอ้ย ไง สวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้ย พ่อใหญ่เติงไปไสล่ะ
เติงไปไสเนาะ บาดนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางก้ามไหนก็บ่
คุณน้อยก็ไปบ่
น้อยอยู่ในห้องอยู่
มันก็ซื้อกุ้งมาตั้ง 5 โลเลย ตาย ตื่นเบิด โอ้ย อ้าว
ไม่บอกเดี๋ยวพ่อ
เป็นนะ
แล้วใครไป อุ้ย
แม่เป็นไข้ เอาไอ้น้อย น้อยมันคือหัว มันคือแต่งตัวสวยหน้าใสแท้ลูก
เอาหนูหัวก็อาบน้ำ
เออ สวัสดีคนสวย
สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดปะคะ
บ่
ถ่ายคลิป
ว่าท่าน พี่น้องเขาสิบอกพ่อแล้วนั่น
คือทอดไอ้แห้งแท้เนาะ
กุ้งหยัง 5 โลโพดโพกโมงแตงเนี่ย
อุ้ย
<laughs> กุ้ง 5 โลอีหลีแล้วนั่น
น่ารักแท้พ่อ
ไปเอาแม่เนี่ย แม่เป็นไข้แม่ยังมาเนี่ยนะ คิดฮอดลูกสาวแล้วน้อยเองนะ เอ้ย พี่น้อง นี่ให้แม่เอารถขึ้นมานี่ก็ได้ตัว นี่แม่เอารถขึ้นมานี่ก็ได้นี่
แดดแม่พ่อ
ให้เพิ่นเอาขึ้นมานี่ก็ได้นี่ บอกแม่นั่น
วันนี้เป็นสาวอย่างนี้ นักกีฬา
ลืมผลิต ข้างบนทั้งข้างทั้งข้าง
เชิญค่ะคุณนาย แม่สวัสดีค่ะ
แม่ใส่แมสก่อน ให้แม่เอารถขึ้นทางเทิงนี่ก็ได้
แม่เอารถขึ้นไปก่อน บ่แดดบ่ล่ะพ่อ
บ่ กะน่ะ ก็ใครก็ของเจ้าน่ะขึ้น ครับ มาฮอดจักโมงเนี่ย
หนู
มาฮอดแต่จักโมง
ตั้งแต่ตี 3 ค่ะ
มาตี 3 หมดติ
โอ้ บ่แม่น ตี 1 ตี 3
เห็นแต่ แล้วหนูนอน เห็นแต่นางสาววรัญญาพรปิ้งวิ่งเข้ามา โอ้ ว่าหมานแล้ว ว่าพ่อหมานแล้วว่านี่
อิหยังค่ะ
เอาหมานตัวตั้ง 800 พุ้น บ่คิดว่าฝันพี่น้องคือสิให้หลายแท้
อิหยัง 800 ค่ะ
เอาลูกโอนให้พ่อเนี่ยมาไล่นั่น
อ๋อ แม่น พ่อแม่นั่นเลยสุด
วันที่ 4 เราเจอที่ไหนเนี่ย
สารคามค่ะ วัดขามเรียง
บ่ไกล เอาขึ้นหน้าใสแท้บัดนี้
ค่ะ จ้ะ บอก
กิน ว่าพ่อ สิกินได้อยู่บ่นี่ 5 โลนะ
อีหลีบ่นี่ 5 โลอีหลีบ่
ก็ 5 โลตัวน่ะ
พ่อคือซื้อมาหลายแท้
เอาก็
ผู้ใดจ่ายนี่ค่ะ
แม่นอร์เวย์นะ แม่หยัง
แม่ทิพย์
เออ
อีหลีบ่
เออ ตั้ง 1,800 พุ้นน่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ทิพย์นอร์เวย์นะคะ แม่ทิพย์ละหมานตัว
เออ บ่ฮู้หมานบ่หมาน แต่ฉันไม่บอกอะไรเธออีก ฉันไม่บอกอะไรเธอ ฉันบอกเธอแค่นี้แหละ
มันเป็นหยัง ได้กุ้งหนูก็ดีใจแล้ว
อ๋อ มันมีอ่ะ โอ้ เอาอีกแล้ว ตัวมาเลย
อย่า
งืดหลาย โอ้ย
คือทอดไอ้แห้งแท้
วันนี้ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ไลฟ์สดย่างกุ้งให้พี่น้องเบิ่งนะ ย่างคนน้อยย่างให้เบิ่งนะ เฮามาย่างอยู่ไส ย่างอยู่นี่ก็ได้ตัวนี้
มันแดดเด้อพ่อ
มันห่มอยู่บ่เนี่ย
แรงๆ หน่อย จักบ่าย 3 เลย
ว่ากุ้งสิไปไสมันก็เน่าแล้ว
พ่อสิกลับจักโมง
พ่อยังบ่ฟ้าวกลับดอก พ่อสิอยู่ ไม่รู้ ไม่บอก กลับตอนไหนก็ไม่รู้อะ เอาแล้วแม่แหม่มไปไหนเนี่ย
บ่รู้ค่ะ อุ้ย หนูคือขาวแท้
เพิ่งรู้ติ
หรือ อุ้ย เบิ่งมาคนละสีเลยเด้พ่อ หนูบ่ได้เว้าเล่นเด้ ขากับแขน เฮ้ย คือขาวแท้
เพื่อน
บ่ มันอยู่ในฮ่มซื่อๆ หน้าแห้งแหล่
บ่แล้ว
เอาแม่ เราใครไป
ก็ถามแม่ของตัวว่า
แม่ใครไป
ใคร
ใครไป ปวดหัว
แม่นอนก็ได้ นอนข้างในน่ะ
แม่เขาไปนอนห้องหนูก็ได้
บ่ สิที่เอาปูสาดนอน แม่เคยนอนมานี่ก็ได้ เปิดพัดลมปูสาดก็ได้ บ่ ปูสาดมันเย็นอยู่ อ้าว พ่อเอาโทรศัพท์ไปนำอยู่บ่นี่
เอาไปค่ะ
โทรเอิ้นนางมาเบิ่งดู
เอ๊ะ สิไปหาหนูอย่างนั้นเบิดล่ะ
เออ จะไป อู้ย จะไปหากินเถอะ พ่อยังบ่มา พ่อยังบ่เคยกินจักเทื่อ นี่ครับพี่น้อง แม่ดวงอะขับรถมาแต่พุ้นละ มันแพงประมาณ 130 กิโล ประมาณ 130 นี่นะ โอ้ย แม่สุธาทิพย์เนาะพี่น้องเนาะ พี่ผมซื้อกุ้งมาให้เพิ่นตั้ง 5 โลพุ้น โอ้ 5 โลดีได้พี่น้องนี่ โล 320 นะ อ่ะ กะซ่างมันเท่าใดก็ มันเป็นมูลค่าทางใจเพิ่นดอก ผมบอกใจ ถืกใจเพิ่นขนาดนั้นบัดนี้เนาะ ถืกใจขนาด บ่มีเก้าอี้นั่งมื้อนี้ บ้านเพิ่นนี่เงียบๆ เลยพี่น้อง เงียบอีหลีนะ นี่พี่น้อง เอา จั่งใดครับ มาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ นี่มาเด้อ มาหาได้อยู่บ้านโนนแพงนี่ ตำบลขวาวนี่ อำเภอเสลภูมิพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้องเนาะ โอ้ย อันนี้ก็เป็นสีฮ้อนๆ นะ เอ้ย เอาบ้านนี้นามสกุลสุชาติเบิดนี่ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อใหม่น้องเนาะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง มาฮอดแล้วเด้อ อ่ะ เข้ามาเบิ่งหลายๆ เข้ามาเบิ่งหลายๆ มาให้กำลังใจกันนะพี่น้องเนาะ เอา โปรดติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ ไปกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ